ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะตอนครึ่งเกียร์ออโต้ครบสุดในงบไม่เกิน สี่แสนต้องมาดูคันนี้ครับ Nissan Navara Calibre นะครับ สองจุดห้า วี นะครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ตัวท็อปสุดนะ ได้ทั้งความหล่อความแรงความสะดวกในคันเดียวกันนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light เรียบร้อยแล้วนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด เดิมโรงงานยาง Bridgestone ปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ใช้งานยาวๆนะครับ ภายในจัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็น Push Start นะครับว่ารูปแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาแบบอิสระนะฮะกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็ยังมีช่องแอร์ด้านหลังให้ผู้โดยสารตอนหลังอีกนะครับผม รถสวยพร้อมใช้งานครับ ไมล์แค่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หกพันแปดร้อย บาท ใครอยากได้รถกระบะตอนครึ่งตัวท็อปคันเดียวจบนะ ต้องดูคันนี้เลยครับผม สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ วันนี้จะพาทุกคนมาชมรถกระบะตอนครึ่งนะฮะเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดของค่าย Nissan กันนะครับผม คันนี้คือ Nissan Navara Calibre Cab นะฮะ สองจุดห้า วี ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ครับผม สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับผม ราคาเบาๆครับผม อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ อ่า ขอคนที่มีงบออกรถสัก สองหมื่น ผ่อนประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะสำหรับคันนี้นะครับผม มาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันตัวตัวรถกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้กระจังหน้านะจะเป็นโครเมียมดีไซน์เข้มๆแบบนี้นะครับ พร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ และที่สำคัญคันนี้มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับผมมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มความปลอดภัยของตัวรถ แล้วก็ความหล่อในเวลากลางวันนะครับกันชนด้านหน้าเดิมแท้จากศูนย์นะครับ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ไฟตัดหมอกมีให้ครบเรียบร้อยนะครับผม ตัวเส้นสายฝากระโปรงนะฮะเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิม แล้วก็คันนี้นะครับผมมีการตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะครับ จากบริษัทชิคนะฮะ Inspector นะครับ ตรวจทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เขาจะแปะสติกเกอร์ตรงนี้ไว้นะฮะ ถ้าคันไหนมีการตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถขอดูเอกสารการตรวจรถได้เลยนะครับ ผมจะส่งเป็นไฟล์ไปให้ดูนะครับผม ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ชมคลิปนี้ให้จบนะ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะฮะ อยู่ต่างจังหวัดนะ อยากเอารถคันนี้ ผมมีไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวล้อแม็กเนี่ยได้เดิมโรงงานขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยเบียดใดๆมานะครับ ส่วนตัวยางเนี่ยของ Bridgestone นะฮะ ยาง Bridgestone เนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ นี่ครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม นี่ใช้งานกันอีกยาวๆอีกหลายปีเลยนะครับผม สภาพดอกยางยังลึกอยู่นะฮะ ภายในโครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับ ด้านข้างนะครับ มีบันไดข้างนะครับ นี่สภาพสวยๆ ริ้วรอยการเบียดถ้าไม่มีเพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงด้วยนะครับผม ตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็คันนี้ตัวท็อปสุด ได้กล้องแบบ สามร้อยหกสิบองศานะครับผมนี่ครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เลยนะครับ กุญแจ Smart Entry นะครับผมสามารถปลดล็อกรถนะฮะตรงมือจับประตูได้เลยนะครับนี่นะฮะใช้งานได้สะดวกมากๆครับ สังเกตผิวพรรณตัวรถนะ สภาพสีขาวเนี่ยยังเงานะฮะสวยรอบคัน ไม่มีร่องรอยการชนหรือว่าการพ่นซ่อมใหญ่มาแน่นอนนะครับ สีรถเดิมๆ body เดิมๆแบบนี้เลย มีการตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในนะครับผม สำหรับภายในตัวเนี้ยจะมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะฮะสะอาดเรียบร้อยดีครับไม่มีช้ำไม่มีขาดนะครับนี่สภาพสวยๆเลย ทั้งเบาะผู้ขับขี่แล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหน้านะฮะสภาพยังตึงยังแน่นนำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับจะมีในส่วนของระบบ cruise control รับสายวางสายปรับระบบเครื่องเสียงได้แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะ Smart Entry ตรงนี้นะครับนี่นะฮะสตาร์ทที่ซ้ายมือพวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับผมตัวนี้นะจอกลางนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูระบบดีกว่านะฮะขออนุญาตสตาร์ทสักครู่หนึ่ง นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์ยังปกตินะ นี่ครับดูหน้าจอเรือนไมล์ค่อนข้างสวยงามครับ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับตัวนี้ได้ในส่วนของตัวกระจกตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะฮะตัวท็อปถือว่าออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะครับผมตัวหน้าจอกลางนะครับมาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator แล้วก็กล้องแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ได้ดู นี่ครับนี่นะฮะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีระบบนำทาง Navigator แบบนี้นะครับผมออปชั่นบอกได้เลยว่าจัดเต็มจัดสุดนะมากสุดในบรรดารถกระบะทั้งหลายเลยนะครับผมตัวนี้ก็ช่วยให้ถอยจอดได้ง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยทุกมุมมองนะครับผมส่วนตัวแอร์เนี่ยนะฮะนี่ครับแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาแบบอิสระเลยนะครับนะรวมถึงมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยมีช่องแอร์ให้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะครับตัวเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับนี่เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบเจ็ด speed เข้าเกียร์ได้ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับผมคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยโทรมนะครับผมแล้วก็ดูโครงสร้างตัวรถกันต่อนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่มีร่องรอยการแกะซ่อมหนักเข้ามานะครับผมแล้วก็ซอกประตูเดิมครับไม่มีรอยไขรอยแกะรอยซ่อมนะครับแผ่นเพจตัวรถเดิมโรงงานอยู่ครบน็อตด้านแก้มครับไม่มีรอยขยับรอยแกะแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนตรงนี้เป็นวัสดุผ้าบุนุ่มตะเข็บเดินได้ครบถ้วนกระจกได้เป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับครับอุปกรณ์วัสดุทุกอย่างนะฮะใช้งานได้เป็นปกตินะฮะตัวสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะไม่ได้มีรอยทำสีหรือว่ารอยพ่นสีมานะครับ นี่ครับดูในส่วนของตัวด้านหลังนะครับตัว แคปด้านหลังนะฮะมีเบาะให้ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องแอร์แถวสองอย่างที่แจ้งไปนะครับผมนี่นะครับมีช่องแอร์แถวสองให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถนั่งโดยสารได้ครับผมซอกน็อตนะฮะไม่มีขยับไม่มีแกะหัวน็อตยังคมยังสวยไม่มีรอยพ่นสีรอยทำสีหรือว่ารอยสาดสีไปแต่อย่างใดเลยนะครับรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็มีการตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดด้วยกันนะสำหรับนาวาร่าคันนี้นะครับผมใครที่มีงบสัก สองหมื่น นะครับผมผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หกพันแปดร้อย บาทนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า ตัว Nissan เนี่ยราคากลางเนี่ยมันเป็นแบรนด์รองราคากลางอาจจะไม่ได้ไม่เต็มนะฮะขอคนมีงบสัก สองหมื่น นะครับผ่อนประมาณ หกพันแปดร้อย นะสำหรับคันนี้ใครสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าใครที่เครดิตดีจัดๆเลยนะ เอ เอ บี บี มีผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าผ่อนบัตรเครดิตมาเกินปีเนี่ย สามารถอัพยอดได้จัดยอดได้เต็มนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็ยังไงลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับผม นะฮะมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายของตัว Nissan นะตัวฝากระบะนะสวยๆเลยไม่มีรอยบุบรอยงอและที่สำคัญเนี่ยพื้นกระบะสภาพดีมากเจ้าของเก่าถือว่าดูแลดีมากใช้งานจริงถือว่าน้อยมากๆเลยสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับมาพร้อมกล้องถอยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไม่ได้มีรอยแกะไปหรือว่ารอยพ่นสีทำสีมานะครับไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยใสสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะสภาพซ้ายขวาเช่นเดียวกันครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผิวพรรณฝั่งนี้ครับสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดสีเพี้ยนนะครับผมหรือว่ารอยพ่นสีทำสีหรือว่ารอยชนหนักมาแน่นอนนะครับผมกุญแจ Smart Entry นะสามารถปลดล็อกรถได้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตรงนี้ถือว่าสะดวกมากๆครับผมมาเช็คในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำครับผมที่วางแขนวัสดุผ้าบุนุ่มตะเข็บเดินได้ครบถ้วนซอกด้านแก้มครับน็อตไม่มีขยับน็อตไม่มีแกะนะฮะแห้งๆสวยๆเดิมๆอย่างนี้นะฮะไม่มีรอยพ่นสีรอยทำสีมาครับส่วนซอกประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะเช่นเดียวกันน็อตไม่มีรอยไขออกไปไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นหรือว่ารอยทำสีรอยสาดสีมาจาก ทางศูนย์หรือว่าทางแบบทางอู่แต่อย่างใดนะครับผมนี่คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถเลยนะฮะสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะสีขาวนะครับผมตรวจรถมาแล้วทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะสำหรับคันนี้นะสามารถทักไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งเป็นไฟล์การตรวจรถไปให้ดูนะครับผมมาเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันเลยนะครับผมสำหรับขุมพลังตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรนะฮะเกียร์ออโต้ขับสนุกประหยัดน้ำมันเครื่องเสียงนะครับก็ยังเงียบๆนะครับผมแห้งสะอาดไม่มีเยิ้มครับผมเช็คศูนย์ครบทุกระยะพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับผมนี่ครับดูสภาพห้องเครื่องยังใสยังสวยตามจุด mark สีด้ามสีโรงงานอยู่ครบๆนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่าไม่มีรอยแกะซ่อมหนักเข้ามานะครับซอกด้านแก้มนะครับผมตัวคานต่างๆเดิมๆโรงงานไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยคดงอจุดยึดน็อตต่างๆนะฮะยังคมยังสวยครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะนะฮะดูได้เลยครับเช็คสภาพตัวรถได้เลยนะครับผมแต่ว่าคันนี้นะครับผมขออนุญาตแจ้งนิดนึงฝากระโปรงนะฮะน่าจะมีการแกะมาเพราะว่าตัวฝากระโปรงมันมีรอยขูดไปแต่ว่าเขาแกะทำสีเพื่อความสวยงามนะยังเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่นะเพราะว่าผมคิดว่าสันนิษฐานนะมันอาจจะโดนแบบว่าอาสะเก็ดหินนะฮะก็เลยต้องแกะฝากระโปรงเพื่อมาทำสีนะบางทีแบบเขาอาจจะแกะเพื่อมาทำสีตรงนี้นะแต่ว่ารับประกันคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนเพราะว่าเช็คจากคานด้านหน้าแล้วไม่มีการชนหนักเข้าถึงโครงสร้างตัวรถนะครับผมแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์นี่ครับ จุดสติกเกอร์มอกเดิมโรงงานอยู่ครบนะ เป็นฝากระโปรงเดิมครับผมนี่ครับปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะครับผมถือว่าคันนี้สภาพสวยๆ แล้วก็มั่นใจได้ว่ามีการตรวจรถมาเรียบร้อยแล้วจากบริษัท Chic Inspector จากด้านนอกนะฮะตรวจทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยกันสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะตอนครึ่งเกียร์ออโต้นะครับอยากได้คันที่ขับดีๆ ขับนุ่มนะฮะใช้งานได้ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดบอกเลยว่า Nissan Navara Calibre สองจุด ห้า วี ตัวนี้นะครับตอบโจทย์มากๆครับใครสนใจนะฮะได้ทั้งความหรูความแกร่งแล้วก็ความคุ้มในคันเดียวกันนะฮะรถสวยนะฮะใช้งานทุกจุดนะครับผมดีมากทุกจุดต้องบอกได้เลยว่าดีมากแล้วก็คุ้มทุกจุดแน่นอนสำหรับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับใช้งบออกรถประมาณ สองหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาท สนใจสอบถามรายละเอียดหรือจองรถเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้เข้ามาได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องนะครับเพื่อไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่ทุกวันนะครับสวัสดีครับ